Fine and everything.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พอดีอยู่ที่ทำงานนะคะ แบบว่ามานั่งดื่มกันเอิ่มกับหัวหน้าแล้วก็เพื่อนๆที่ทำงานนะคะเอ่อห้องเอิ่มพนักงานห้องเอิ่มเอ่อ staff room เอิ่มเอิ่มสำหรับพักกลางวันนะคะ ก็ค่อนข้างจะรกนิดหนึ่งนะคะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็จะโชว์ให้ดูว่าอ่านี่คือ This is my manager, Pedro. Hey, this is my supervisor, um, uh, Marshana. That's my friend, um, Isabel.
Hello.
<laughs> เพื่อนๆก็ตอนนี้ก็พากันแบบว่าเริ่มจะเมาเมาๆนิดหนึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะโชว์จะโชว์ให้ดูนะคะว่าจะมีอะไรแบบว่าเอ่อดื่มกันนะคะอืมก็จะประมาณนี้นะคะ ของกิน เยอะมากเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็แบบว่าพากันแบบว่าดื่มตั้งหลายแก้วนะคะ ก็เมามาก ก็ไม่เมานะคะ ก็แบบว่า <laughs> แบบว่าไงล่ะ ก็มึนๆนะคะ ก็คอยสี่โมงเย็นนะคะ ตอนนี้สามโมงสามนาทีแล้วนะคะ ก็จะดื่มกันที่นี่นะคะ เพราะว่าร้านอาหารอืมเขาไม่เสิร์ฟแอลกอฮอล์นะคะ ก็เลยต้องพากันมาดื่มที่ห้องอพนักงานนะคะ staff room นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็อืมเนี่ยค่ะเอ่อหัวหน้าของน้องหัวหน้าคนใหม่นะคะ หัวหน้าคนเก่าแกเสียชีวิตไปเจ็ดเดือนไปแล้วนะคะ ก็คนนี้แกแบบว่านิสัยดีคนที่นี่นะคะ คนที่สกอตแลนด์นะคะก็
You're embarrassing
นี่ค่ะ มาชานา แล้วก็อิซาเบล แล้วก็มีนั่นแหละก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูช่วงตอนที่อืมไปทานอาหารนะคะ ก็ว่าจะมีอะไรกันเอ่อทานน่าทานขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกเออตอนไปถึงที่ร้านอาหารแล้วนะคะ ก็ถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็
Okay. What would you like?
หัวหน้าของน้องนะ คะ manager นะคะ
What would you like?
That looks
The
Uh,
nice, Isabel.
There's a lot of beef, right, Marcena?
my my manager head uh, she's lovely
What?
it's a lot.
so that's her.
It's so heavy the plate.
It's it's
Pile?
So um she's gorgeous.
It's like a massive
So uh,
it's it's miss
plate.
anyway, I I would like to let you know.
it's massive. Come on,
So เพื่อนๆทุกคน
but it's like I can you can say it's like because it's a slow cooker thing.
คะค่ะ ก็ก็คืออาหาร คริสต์มาสนะ
Yeah.
คะประ
So it's like you know,
จำปีของคริสต์มาสนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อาหารประจำชาติของคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็จะมีอ่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ คะก็จะประมาณนี้นะคะ
it's like so soft,
ก็น้องก็ขออนุญาตถ่ายได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าแกคอยทานอาหารนะคะเพราะว่ามัน
Looks tender too.
very
เป็นอะไร ที่แบบว่า
very just goes like
And it was
เสีย
us like
like great sauce as well.
มารยาท มากๆเลยนะคะก็
I was getting that egg one, but it looks
oh my god.
ถ้าอย่างนั้นก็น้องแค่อยาก ถ่ายให้เห็นว่าอาหารประ
Now you use the shell, Caspers.
ประจำชาติ
You use an empty shell to take the, the muscle out from the shell that you have.
จริง ๆที่ว่า คริสต์มาส ประจำ ชาติ ที่ว่าเขา
So you don't open it, you just leave it as it is.
ฉลองคริสต์มาส
Okay.
จริงๆอ่ะมันก็
And use two shells like a pair of tweezers
จะประมาณนี้นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ
Okay.
to take that out.
ก็จะประมาณนี้ค่ะ
Out.
Hi guys,
Do you understand what I mean?
Hi guys, Hi guys, Merry
Maybe.
Hello, Merry Christmas.
Christmas, Merry Christmas,
Merry Christmas.
Merry Christmas ค่ะเพื่อนๆก็ก็เป็นอาหารสุดท้ายแล้วนะคะนั่นคือของ หวานจากที่
Do you want to go
Ben's
ทานอาหารแล้วนะคะก็
Caspers? I know.
She's like
ของหวานของ น้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
she's got one
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็ตอนนี้น้องก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็หลังที่ไปฉลองคริสต์มาสกันมานะคะ เพราะว่าหกโมงเย็นนี่ก็ต้องปิดแล้วนะคะ ก็เกินเวลาไม่ได้นะคะ ถ้าอยากดื่มก็ต้องสั่งดื่มข้างนอกนะคะ อย่างที่น้องถ่ายทำวิดีโอให้ให้ดูนะคะ ก็คุณแฟนแกไปรับแล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็แกก็ซื้อ Prosecco แล้วก็ red wine มาให้น้องนะคะ ช่วงที่แกขับรถไปรับน้องนะคะ ก็วันนี้วันศุกร์ก็แกอยากจะนั่งดื่มกันนะคะ ก็จะฉลองกันแต่ว่ายังไม่ถึงคริสต์มาสกันนะคะ แต่ว่าแกเห็นน้องดื่มกับเพื่อนๆที่ทำงาน แกก็เลยว่าอยากให้น้อง relax แล้วก็ดื่มกันที่บ้านกับแกนะคะ ก็ประมาณนี้แกก็ดื่มของแกนะคะ อันนี้สองขวดนี้ก็เฉพาะของน้องนะคะ ก็เครื่องดื่มมีเยอะแยะนะคะ แต่ว่าน้องชอบอ่าสองยี่ห้อนี้แต่ว่าไม่สามารถโชว์ยี่ห้อได้นะคะ ก็เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจกันนะคะ ก็ถ้างั้นก็น้องก็ต้องขออนุญาตขอตัวไปแล้วนะคะ ก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ